สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมระบบควบคุมค่า pH นะครับในหนองน้ำอัตโนมัติควบคุมด้วยตัว Arduino นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้เนี่ยผมเราได้ใช้ในส่วนของตัว Arduino นะครับที่เป็น Node MCU ESP826 นะครับเป็นตัวควบคุมหลักครับทำการ interface กับตัว DNS 1307 เป็นระบบ I2C นะครับเพื่อทำหน้าที่ในการอ่านค่าฐานเวลา และทำการ interface กับหน้าจอขนาด 20x4 แบบ I2C เช่นกันครับเนื่องจากว่าตัว Node MCU นั้นมีพอร์ตการใช้งานที่ค่อนข้างจำกัดครับ ฉะนั้นเราจึงต้องใช้ Serial Bus ซึ่งเป็น I2C Bus นั่นเองนะครับ และสำหรับนะครับในส่วนของตัวเซนเซอร์ pH นะครับก็จะเป็นแบบหัวสีดำตรงนี้จุ่มลงไปในน้ำครับ ซึ่งนับตัวหัว pH นั้นนะครับก็จะทำการเสียบผ่านขั้ว BNC ครับ โดยมีวงจรในส่วนของตัว Instrument Amp ที่จะทำหน้าที่ในการขยายสัญญาณนะครับที่ได้จากโพรบในการจุ่มน้ำนั่นเองครับ สัญญาณที่ออกมาก็จะเป็นระหว่าง 0 ถึง 5 โวลต์ครับ ป้อนเข้าสู่ขาอนาล็อกของตัว Node MCU นะครับ เพื่อทำหน้าที่ในการอ่านค่าแรงดันครับ และแปลงออกมานะครับเป็นค่า pH ที่อ่านได้นั่นเองครับ โดยสำหรับค่า pH นะฮะที่เราได้ทำการเซตในซอฟต์แวร์ในที่นี้ก็คือ 7 ครับ ฉะนั้นถ้าเกิดค่า pH ที่อ่านได้นั้นต่ำกว่า 7 หรือมากกว่า 7 ครับ ก็จะสั่งให้รีเลย์ตัวที่ 3 ก็คือตัวนี้นะครับทำหน้าที่ในการ on หรือ off motor นะครับ เพื่อทำหน้าที่ในการ ปั๊มออกซิเจนลงไปในน้ำนะครับ เพื่อรักษาระดับค่า pH ให้อยู่ระหว่าง 7 เสมอนั่นเองครับ โดยตัวรีเลย์นะครับตัวที่ 3 ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเอาไว้สำหรับในการควบคุมมอเตอร์ในการให้ออกซิเจนหรือว่าอากาศในน้ำครับ โดยเราจะทำการต่อนะครับโหลดหรือว่ามอเตอร์ในการให้ออกซิเจนนั้นอนุกรมกับหน้าสัมผัสของตัวรีเลย์นั่นเองครับ โดยตัวรีเลย์ที่เราใช้นะครับหน้าสัมผัสก็จะมีขา C ก็คือขากลางครับ ส่วนขา NO ก็คือขาริมล่างตรงนี้นะครับ ต่ออนุกรมกับมอเตอร์ได้เลย มอเตอร์ก็สามารถที่จะใช้ได้ระหว่างไฟ DC หรือ AC ก็ได้เช่นกันครับ ในขณะเดียวกันครับ เนื่องจากว่าค่า pH ที่วัดได้นั้นแปรผันตามค่าอุณหภูมิ ฉะนั้นนะครับเราจึงต้องมีในส่วนของตัว Temp Sensor ครับ ในที่นี้เราใช้นะครับ DS18B20 นะครับ เป็นตัวนะครับซึ่งเป็นแบบ Waterproof ครับเป็นตัววัดอุณหภูมิในน้ำนั่นเองครับ และนำมาคำนวณร่วมกับค่า pH ที่อ่านได้จากตัวเซนเซอร์ เพื่อทำหน้าที่ในการชดเชยค่า Error นะครับที่อ่านได้นะครับจากในน้ำนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าค่าอุณหภูมินั้นมีผลต่อการวัดของค่า pH นั่นเอง นอกจากนั้นครับเมื่อเราอ่านค่าอุณหภูมิเข้ามาได้แล้ว เรายังสามารถที่จะทำการควบคุมอุณหภูมิของน้ำได้ อย่างเช่นนะครับถ้าเกิดน้ำมีอุณหภูมิที่สูงกว่า 30 องศานะครับก็จะสั่งให้ตัวรีเลย์ตัวแรกก็คือตัว T ตัวนี้นะครับทำการ on ขึ้นมา เพื่อเอาไว้สำหรับในการอย่างเช่นเป่าลมลงไปในน้ำหรือว่านะครับผสมสารบางตัวเพื่อให้น้ำนั้นมีอุณหภูมิลดลงก็ได้เช่นกันครับหรือจะไม่ใช่ในส่งตัวอุณหภูมิของน้ำก็ได้ใช้เฉพาะค่า pH ก็ได้เช่นกันครับและสำหรับนะครับแหล่งจ่ายไฟ power supply ของตัวโปรเจกต์ของเราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 12 โวลต์ถึง 24 โวลต์นะครับโดยอาจจะต่อมาจากแบตเตอรี่หรือแผงโซลาร์เซลล์ก็ได้โดยใช้สายเส้นใหญ่ตรงนี้นะครับโดยมีสีน้ำเงินเป็นบวกสีดำเป็นลบตรงนี้ ป้อนเข้าสู่ตัว step down step ลงมาเหลือประมาณ 5 โวลต์เพื่อทำหน้าที่ในการเลี้ยงวงจรและระบบทั้งหมดนั่นเองนะครับและสำหรับนะครับตัวหน้าจอของเราก็จะใช้เป็น LCD ขนาด 20x4 ขนาดใหญ่ครับเพื่อให้มองเห็นชัดเจนในขณะที่ใช้งานนั่นเองครับและสำหรับการใช้งานครับทีนี้เราก็จะทำการป้อนนะครับแหล่งจ่ายไฟเข้าสู่ตัวโปรเจกต์ของเรานะครับโดยใช้สายสีน้ำเงินเป็นบวกสายสีดำเป็นลบในที่นี้ผมจะลองโดยใช้ switching ขนาด 12 โวลต์ครับ เมื่อเราเปิดนะครับในส่วนตัวแหล่งจ่ายไฟเข้าไปในตัวโปรเจกต์ของเราก็จะเห็นคำว่านะ pH water control นะครับตามด้วยเวลานะครับแล้วก็ค่า pH ที่อ่านได้และค่า pH ที่เซตไว้ในซอฟต์แวร์ในที่ก็คือ 7 แต่เนื่องจากว่า 7 กับ 7 นั้นเท่ากัน ฉะนั้นนะครับรีเลย์ตัวที่ 3 ก็คือ LED ตัวดวงที่ 3 ตัวนี้ก็จึงไม่ติดนั่นก็คือรีเลย์ไม่ทำงานมอเตอร์ไม่ทำงานนั่นเองครับในขณะเดียวกันครับ temp sensor temp ตรงนี้นะครับที่วัดได้นะตอนนี้นะครับก็วัดได้อยู่ที่ประมาณ 27 องศานะครับก็คือวัดได้จากตัวเซนเซอร์ ที่ได้จาก DS18B20 นั่นเองครับถ้าเกิดเราลองจับดูนะครับค่าอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่าอุณหภูมิจากร่างกายของเรานั่นเองครับ ในขณะเดียวกันครับ ค่ามาจากสวิงบ้างนะครับเนื่องจากว่ามันอยู่ในหลอดของตัวค่าวัด pH ทีนี้เราลองนะครับจุ่มลงไปในสารละลายที่เราได้ทำการเตรียมไว้นะในทีนี้ เนื่องจากว่าสารละลายที่ผมเตรียมไว้ pH ประมาณ 8-9 นะครับก็คือ 8 สูงกว่าค่าที่เราเซตไว้รีเลย์ตัวที่ 3 ตรงนี้จึงทำงานครับเห็นไหมครับ นั่นแสดงว่านะครับถ้าเกิดอุณหภูมิถ้าเกิดค่า pH สูงหรือต่ำกว่าค่าที่เราเซตไว้ก็คือ 7 ตรงนี้นะครับรีเลย์ตัวที่ 3 ตรงนี้จึงทำงานเพื่อทำหน้าที่ในการ on motor นะครับ on motor ให้ทำการปั๊มอากาศลงไปในน้ำครับเพื่อทำหน้าที่ในการรักษาค่า pH ตามที่เราตั้งไว้นั่นก็คือ 7 นั่นเองครับ ในขณะเดียวกันครับตอนนี้อุณหภูมิ 29 องศานะครับเนื่องจากว่าไม่เกินค่าที่เราเซตไว้ก็คือ 30 นะครับฉะนั้นรีเลย์ตัวแรกจึงไม่ทำงานครับ ถ้าเกิดว่าเราลองนะครับ ง่ายๆเลยครับจุดไฟ ให้อุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ อุณหภูมิสูงขึ้นเป็น 37 องศาสูงกว่า 30 นะครับรีเลย์ตัวแรกก็จึงทำงานนั่นเองนะครับตรงส่วนนี้ ซึ่งนะครับตัว DS18B20 ตัวนี้นะครับเอาไว้สำหรับการวัดค่าอุณหภูมิในน้ำนะครับเพื่อร่วมกับค่า pH sensor นะครับเพื่อทำให้ในการอ่านค่า pH และทำการชดเชยนั่นเองแต่ผลพลอยได้ก็คือสามารถที่จะทำการควบคุมอุณหภูมิของน้ำได้เช่นกัน นะครับตอนนี้รีเลย์ตัวที่ 1 ของเราก็ยังทำงานอยู่นะครับตอนนี้27 องศาครับ ครับผมนี่คือในส่วนของตัวนะครับเครื่องควบคุมค่า pH ในน้ำนะครับควบคุมด้วยตัว Arduino นะครับร่วมกับตัว pH sensor โดยใช้จอ LCD ขนาด 20x4 เป็นตัวแสดงผลนั่นเองนะครับ เอาออกดูนะครับ นะครับ ค่า pH ที่ได้จากน้ำตัวนี้ประมาณ 8 ถึง 9 นั่นเองนะครับ ครับผมขอจบการนำเสนอระบบควบคุมค่า pH ในหนองน้ำควบคุมด้วยตัว Arduino Uno แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ